อิ๊กคาบ็อกก็เป็นหนังสือที่หนูได้เห็นจากเพจของ Nanmeebooks ค่ะ เพราะว่าหนูได้ดูข่าวประชาสัมพันธ์ของ Nanmeebooks แล้วก็ได้เจอค่ะ ในช่วงตอนที่หนูอยู่บ้านไม่มีอะไรทำค่ะ หนูก็เลยได้ลองเปิดอ่านอิ๊กคาบ็อกดูค่ะ
อ๋อ ก็เห็นว่าเพื่อนแชร์มา แล้วก็เห็นว่าเป็นงานเขียนของ เจ.เค. โรว์ลิ่ง เราก็ชอบอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้ว และอีกอย่างอ่านฟรีด้วยก็เลยกดเข้ามาอ่านค่ะ
มันลึกลับดีค่ะ
เรื่องอิ๊กคาบ็อกค่ะ ก็จะมีความสนุกตรงที่จะเป็นเกี่ยวกับแนวสืบสวนลึกลับ แล้วก็ชวนให้คิดต่อไปเรื่อยๆค่ะ บางคนอาจจะจินตนาการอิ๊กคาบ็อกเป็นตัวต่างๆค่ะ เพราะว่าอิ๊กคาบ็อกนี่จะยังไม่มีรูปร่างค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากเยาวชนที่อ่านแล้วจริงๆมันก็เหมาะกับวัยผู้ใหญ่อย่างเรานะคะ เพราะว่านอกจากแฟนตาซีแล้วเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการเมืองด้วย อย่างเช่นเกี่ยวกับพระราชาโลกสวยที่มีขุนนาง มาคอยหลอกแล้วก็กุมอำนาจไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พระราชาจะออกจากความโลกสวยนั้นได้นะคะ ก็ต้องไปลองอ่านดูค่ะ
ชอบราชาเฟสค่ะ แต่จริงๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ ดูเห็นแก่ตัว แล้วก็อาจจะหยิ่งยโสไปบ้าง แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่รักประชาชนค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยปราบอิ๊กคาบ็อกให้กับประชาชนค่ะ
แฮทช์กับผู้พันกู๊ดเฟลโลว์ค่ะ แฮทช์เป็นหมานะเพราะผู้พันกู๊ดเฟลโลว์เป็นคนดีค่ะ
ชอบสปิทเทิลเวิร์ธค่ะ เพราะว่าเป็น ขุนนางตัวร้ายที่จริงๆก็เหมือนเขาก็ฉลาดนะคะ ที่สามารถหลอกพระราชาแล้วก็สามารถกุมอำนาจได้เป็นเวลานาน ก็ถ้าอยากรู้ว่าเขา กุมอำนาจไปถึงขั้นไหนต้องไปลองอ่านเหมือนกันค่ะ
อยากอยู่เบคอนธานีครับเพราะมันมีสเต็ก
ชูสเบอรีค่ะ มีขนม
ชอบชูบุรีค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเมืองผลไม้แล้วก็เป็นเค้กด้วย แต่จริงๆเบคอนธานีแล้วก็เนยนครก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าก็ชอบกินทั้งหมดเลย
ก็อยากชวนเพื่อนๆมาอ่านอิ๊กคาบ็อกด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆค่ะ
ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆมาลองอ่านอิ๊กคาบ็อกกันนะคะ เพราะว่าตัวอิ๊กคาบ็อกเนี่ยอ่านได้ทุกช่วงวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กก็จะไปทางด้านแนวแฟนตาซีเลย หรือว่าเป็นวัยผู้ใหญ่แบบเราก็จะสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองบ้าง ยังไงก็ลองมาอ่านกันนะคะ